คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองมากเกินไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย XD สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กันในรายการช่องเด็ด7วันค่ะ วันนี้มารายงานข่าวเกี่ยวกับการก่อโจรกรรมของ ประชาชนหลากหลายคนเลยค่ะตอนแรกๆก็มีน้อยนะ ตอนนี้มันโคตรจะเยอะเลย จากการรวมตัวกันเพื่อไปประท้วงครั้งนั้นทำให้เกิดการแออัดและอาจจะมีการระบาดของโคโร ช่างมัน การรวมตัวกันในครั้งนั้นรวมตัวกันเพื่อไปหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทย ทางเราพอมีภาพของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทยให้ดู ทางบริษัทช่องเด็ด7วันของเรานั้นได้ตั้งคำถามว่า แข็งแกร่งไม่พอมึงจะรวยไปถึงไหนเนี่ย และคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของรายการช่องเด็ด7วันก็ได้นะครับนะ อาจจะโดนแบนจาก โทรทัศน์หรือ YouTube โอเคค่ะได้เวลาไปดูแล้วว่าสถานการณ์ในตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างตัดไปเลยค่ะ ขอบคุณครับตอนนี้อยู่ใน AI เดี๋ยวจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ให้ดูแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้เราไปดูสถานการณ์กันดีกว่า โอเคนะครับตอนนี้ผมได้พาท่านผู้ชมมาติดตาม การประท้วงของประชาชนนะครับเพื่อที่จะ บุกไปยัง ช่างแม่ง เอาดีกว่าเอาง่ายๆคือ นายกของเรานั้นได้ใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางในการขับไล่ประชาชนได้สำเร็จนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ในทะเลนะครับ ตอนนี้ที่เมืองก็ได้มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันครับ เรานั้นจะขี่โดรนเข้าไปเลยกระสุนยางและแก๊สน้ำตานั้นเป็นของเหมาะสำหรับนายกของเราจริงๆ นี่มันจะให้กระสุนยางปะเนี่ย พวกคนร่วงอย่างเยอะ โอเคครับตอนนี้สถานการณ์ในตอนนี้คือ ตอนนี้นายกของเรานั้นจะออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าปากซอยนะครับตอนนี้ ได้มีฝูงแฮกเกอร์กับ ฝูงพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่กำนันจำนวนมากโอเคนายกเราตายแล้วเย่ ก็ว่าเหมือนกันเด็ก สวัสดีผู้คนที่ดูคลิปนี้จบ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ กด subscribe เดี๋ยวนี้